ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
เรียกร้องความสนใจแต่เช้าเลย
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
ไม่ได้เรียกร้อง ตั้งแต่พ้นช่วงสงกรานต์มาเนี่ยรองเท้าคู่เก่งของผมเนี่ยเปียกตลอดเลยอ่ะพี่
แล้วเธออะไรมาถูเนี่ย
ต้องหาทางป้องกัน
คืออะไรจ้ะ
ใช้เทียนครับ
เอามาทำอะไร
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อครับสำหรับท่านที่มีรองเท้าผ้าใบคู่เก่งและมันต้องเปียกขึ้นมามันเสียอารมณ์นะครับวันนี้ครับ Did you know คุณรู้หรือไม่ครับเรามีเทียน ที่จะทำให้รองเท้าคุณไม่เปียก
Did you know?
เราพอมีวิธีง่ายๆที่ช่วยป้องกันไม่ให้รองเท้าผ้าใบนั้นเปียกน้ำได้ระดับหนึ่งครับ วิธีที่ว่านี้ก็คือการเคลือบรองเท้าด้วยเทียนอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเทียนไขหรือขี้ผึ้งพาราฟิน แล้วก็ไดร์เป่าผมครับก่อนจะลงมือเคลือบผิวรองเท้าก็ต้องปัดฝุ่นเช็ดทำความสะอาดรองเท้า แล้วก็ต้องแน่ใจว่ารองเท้านั้นต้องแห้งสนิทจากนั้นนะครับ เพื่อให้เทียนนั้นติดกับผิวรองเท้าได้ง่ายขึ้นเราก็จะเอาไดร์เป่าผมมาเป่าให้ความร้อนกับเทียนก่อนเพื่อที่ว่าแว็กซ์จะได้อ่อนตัวหลังจากนั้นก็เอาเทียนนี้ไปถูให้ทั่วบนผิวรองเท้าครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่ารองเท้าของคุณจะดูเป็นสีขาว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเอาไดร์เป่าผมปรับให้อยู่ที่ความร้อนสูง เป่าให้ทั่วเทียนจนไขซึมลงไปในเนื้อรองเท้า แล้วก็ทิ้งไว้สักห้านาทีทีนี้ เราก็จะมาทดสอบกันโดยเราจะเทน้ำลงบนรองเท้าข้างที่ไม่ได้เคลือบผิวด้วยเทียนซะก่อน จะเห็นว่าน้ำจะซึมลงไปแบบนี้ส่วนข้างที่เราเคลือบด้วยเทียน เมื่อเทน้ำลงไปมันก็ไหลออกไปเสียส่วนใหญ่ ทำให้รองเท้าไม่เปียกชื้นคำถามคือ เทียนหรือขี้ผึ้งพาราฟินกันน้ำได้อย่างไร ขี้ผึ้งพาราฟินไม่เปียกน้ำ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นไขมันที่ได้จากการกลั่นปิโตรเลียมมีลักษณะใสไม่มีกลิ่นไม่มีรส มีจุดหลอมเหลวที่ สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบสี่ องศาเซลเซียส เมื่อเราเอามันไปถูกับรองเท้า แล้วก็ให้ความร้อนในระดับหนึ่ง ขี้ผึ้งมันก็จะละลายลงไปเคลือบผิว แล้วด้วยคุณสมบัติที่ไม่ละลายน้ำมันก็เลยสามารถกันน้ำให้กับรองเท้าได้นั่นเอง อีกนิดเดียว
เปียกปะ
นี่อีกนิดเดียวนี่เป็นแปลว่ายังไม่เสร็จพี่ฉีดลงไปแล้วพี่ดูแล้วเปล่ามันยังไม่เสร็จอ่ะโอ้
เออได้จริงๆด้วย
ได้เฉพาะเท่าที่ได้นะสิ ฉีดไปเลย นี่ถ้าไม่ใช่รายการนี้ไม่ทำให้เลยนะครับ ท่านผู้ชมลองไปใช้ดูนะครับสำหรับวิธีการนี้ครับเพราะว่ารองเท้านี่เป็นสิ่งที่อยู่กับชีวิตประจำวันนะครับถ้ารักษาไว้ได้นานๆก็จะดี
ไปยังไงไม่เหม็น
ครับขอบคุณมากครับ นี่คือ Did you know ไม่พอรองเท้านะครับตามตัวด้วยนะครับวันนี้ <laughs> Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับกับเรื่องของเทียนและรองเท้านะครับเข้ากันได้เห็นไหมครับ ที่อยู่ตามนี้ Facebook YouTube อีเมลมีจดหมายมาครับ ต้องลาแล้วนะครับ
เอาอีกไหม จิ้วจิ้ว
สะใจจริงๆสวัสดีครับ
Did you know?